ตกแลงมา หมาสามตัวนี้ หมาสามตัวนี้กับเด็กน้อยสามคนนี้ก็จะมาเล่นอยู่นำเก่งเนาะจ้า อยู่ข้างเฮือนเก่งนี่ล่ะ ดาด้าก็มัน มันหลาย มันขี่จักรยาน เพิ่นได้จักรยานมาใหม่ ย่าเพิ่นซื้อจักรยานให้ใหม่ บัดนี้เพิ่นก็ขี่จักรยานเป็นใหม่ โอ้ย มันว่าซั่น ยายเก่งว่าห้ามเลยประตูโขงไปนะ ถ้ารถมาดาด้าจะเบรกบ่ทัน ดาขี่อยู่ตลอดนี้ ยายเก่งก็เลยว่าจั่งซี้จ้า หลังจากนั้นน้ำเพชรเห็นอ้ายขี่จักรยาน บาดนี้เห็นอ้ายขี่จักรยาน อยากขี่จักรยานนำ เจ้าของถีบบ่เป็นก็ย่าแล้วเนาะ ได้ยู้บัดนี้ เฮ้ย เอ้ย บัดนี้กลับมาหายายสุ่น ยาย ยาย เจ้าส่ายข้าว เจ้าสิเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ เก่งอยากกินแกงปลากระป๋อง แกงปลากระป๋องให้เก่งกินแหน่ เก่งว่า เอา แกงกับปลากระป๋องมันสิยากอีหยัง แต่ว่าเก่งน่ะจะเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้น น้ำยากับปลากระป๋องประมาณนี้ พี่หญิงก็ไปตากผ้าจ้า น้องๆ เฮ็ดไทยเฮ็ดยาลาวนี่ น้ำยาข้าวปุ้นนี่ เฮ็ดไทยแล้วเนาะแม่ ลาวบ่กินลาวสิเฮ็ดอีหยังลาว พะนะว่า เอ้า กะจักละหาอยากเปลี่ยนรสชาติพุ้นเด้ บัดนี้ยายสุ่น ยายเจ้าเป็นอีหยัง ยายเจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยัง เจ้าคือย่างกลับไปกลับมา เก่งกูสิเว้าให้ฟัง กูย่างกลับไปกลับมานี่ กูบ่ได้ผักอีตู่ กูไปเก็บผักอีตู่สี่รอบแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว ยายเจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังอะ ยายสุ่นเจ้าเฮ็ดอีหยัง <laughs> ว้าย เก่งอยากหัว ยายสุ่นเจ้าเฮ็ดหยัง กูเปิดปลากระป๋องพะนะ เอ้า เปิดปลากระป๋องอีหยัง เจ้าคือไปเปิดจังซั่น ห้วย ก็เปิดจังซี่แหละ มึงสิเปิดจังใด คันเปิดปลากระป๋องพะนะว่า เอายาย นั่นมันสมัยแต่เจ้าเป็นสาวบ่นี่ เจ้าเฒ่าแล้ว มันเขาเปลี่ยนวิธีการเปิดใหม่แล้ว เขาเอาซ้อน เขาบ่ได้เอามีดงัดดอกแม่ใหญ่นี่ อื้อ จะแม่นบ้านนอกคักเนาะ เอาติ เอาเฮ็ดจังใดล่ะเก่งว่าซั่นว่า นี่ซ้อนจะเอางัดงัดไปเรื่อย งัดรอบไปเรื่อยๆ ก็เลยว่าจั่งซี้ เอ้า มันก็เปิดง่ายแท้ เออ บ่ได้เอามีดไปทุบๆ คือเจ้าเป็นเด็กน้อยเด้ คือเจ้าเป็นสาวเด้ เออ สมัยนี้เจ้าเฒ่าแล้ว เขาเปลี่ยนการเฮ็ดใหม่แล้ว เก่งก็เลยว่าจั่งซี้จ้า โอ้ย หัวขุน หัวขวัญ <laughs> หัวขวัญยายสุ่น เปิดปลากระป๋อง บัดทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการแกงเส้นร่อนใส่ปลากระป๋องเนาะจ้า เมนูนี้น่ะเป็นเมนูที่เก่งมักกินเลยเด้อ แต่น้อยๆ ยายสุ่นแต่แม่นเฮ็ดให้กินดูซะ เฮาก็เฮ็ดอีหยังว่าติ สูตรของยายสุ่นเด้อจ้านี่ เฮาก็เอาน้ำลงไป ตำบักพริกลงไป เอาเส้นลงไปใส่ก่อน กะว่าเส้นสุกก็เอาตะไคร้ เอามะเขือเทศลงไปใส่ให้มันสุกพุ้นละ จนว่าเส้นสุกพุ้นละ บัดนี้ก็เทปลากระป๋องลงจ้า เทปลากระป๋อง คนๆๆ ให้มันเข้ากัน สูตรยายสุ่นนี่ลาวสิบ่ใส่มะขามเปียกเด้อจ้า บางคนเพิ่นสิใส่มะขามเปียกเนาะ เออ หลังจากนั้นสุกเรียบร้อยแล้วก็นี่ทิ้งผักอีตู่ลงไป บัดนี้เก่งก็สิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีน บัดนี้น้ำยาขนมจีนเอาอีหยังเฮ็ดกับปลากระป๋องหั่นล่ะ เออ มื้อนี้มีปลากระป๋องอยู่สี่กระป๋อง เฮ็ดจั่งใดว่าตินี่ น้ำยาขนมจีนก็เอากับปลากระป๋องลงไป พริกแกง เกลือ น้ำปลา ปลาร้าจ้า ลงไปคั่วให้มันหอม แล้วก็ใส่ใบมะกรูดกับลูกโดดลงไป หลังจากมันหอมแล้ว เออ เครื่องแกงของเฮาหอมแล้ว เฮาเทน้ำลงไปกับน้ำกะทิจ้า แล้วก็ปรุง บัดนี้ปรุงรสชาติถูกใจเฮาพุ้นละ เฮามักกินแบบใดก็แบบนั้น บัดนี้เก่งเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นอยู่ น้ำเพชรก็มาเอิ้น เก่ง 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 ว่าซั่นว่า อีหยังล่ะเพชร อยากกินข้าวปุ้นพะนะจ้า อีน้อยๆ อยากกินข้าวปุ้นเว้ย ก็เลยเอาข้าวปุ้นมาใส่น้ำปลา คนๆๆ ให้ เอา กินหลายอยู่ตั๊วล่ะ สมอยากอยู่ตั๊วล่ะ น้ำเพชร แซ่บบ่ แซ่บ แซ่บ ว่าซั่นว่า เอ้ย แซ่บก็กินหลายๆ ยายเก่งว่าจั่งซี้จ้า บัดนี้ก็เลยเห็นหมากตูม ก็เลยถามยายสุ่น ยาย ยาย หมากตูมมาแต่ไสนี่ยาย หมากตูมมันยายหมอนเอามาให้ ว่าแม่แปงเอามาประมาณนี้ เอา ลาวเอามาแต่ไส สมัยนี้ยังมีหมากตูมอยู่ติยาย ป๊าด เก่งจำได้ว่าโดนคักเลยเด้อเนาะ บ่ได้กินบ่ายหมากตูมนี่เนาะ แต่สมัยเด็กน้อยเจ้าคือบ่ายให้ข่อยกินดีแท้ยาย บ่ายใส่หมากตูมแล้วก็เอาน้ำตาลลงนิดนึงแหม แล้วเจ้าก็เอาใส่ถ้วยใส่โปหมากตูมไว้ให้ข่อยกินจั่งซี้แหม โอ้ย ตอนนั้นมันก็บ่มีแนวกินเนาะ เออ มึงกินอีหยังอิ่มกูก็เฮ็ดให้กินหมดละ แต่ว่าตอนนี้มันบ่อึดแนวกินแล้ว มึงยังสิบ่ายอยู่ติ